จู่ๆเจ้าเอเพื่อนผมที่นอนติดผนังกระท่อมด้านในสุดก็ได้ร้องโวยวายลุกขึ้นมานั่งเหมือนว่าเขากำลังตกใจอะไรบางอย่าง พอตั้งสติได้แล้วเขาก็บอกกับพวกผมว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเอามือมาลูบบริเวณด้านนอกกระท่อมที่เราอยู่ แล้วทันใดนั้นพวกผมก็ต้องตกใจกันอีกครั้ง เพราะตอนนี้มันมีเสียงเหมือนคนกำลังเดินเหยียบบันไดขึ้นมาบนกระท่อม แล้วเสียงดังกล่าวมันก็มาหยุดอยู่ที่หน้าประตูกระท่อมครับ พวกผมเลยไม่รอช้ารีบพากันล้มตัวลงนอนคลุมโปงตัวสั่นและเหงื่อแตกพลั่กอยู่ใต้ผ้าห่ม ซึ่งในขณะที่พวกผมกำลังขวัญหนีดีฝ่อกันอยู่นั้น ทุกคนก็ได้ยินเสียงเหมือนว่ามีก้อนหินถูกขว้างมาใส่ฝากระท่อมอยู่สามสี่ครั้ง เสียงมันดังมากจนพวกผมสะดุ้งขวัญผวา และผ่านไปได้เพียงครู่เดียว มันก็มีเสียงคนวิ่งลงไปจากบันไดกระท่อม เสียงวิ่งดังกล่าวมันมุ่งตรงไปยังแคร่ไม้ที่อยู่ข้างกองไฟ